เป็นนกเจ้าแบบว่า เพื่อชีวิตจังหน่อยเนาะ
คือจังเกวียนบ่มีไม่คำหน้างำลงใส่ขี้ดิน คือจังนกใต้ตกย้อนฟ้าปีแค่ได้ยินคำว่าบ่ได้ฮัก
บ่ได้ฮักกันแล้วเฮาบ่สมกันแล้วมีแต่แนวเหม็นกุยไปนา กาขังมันเอาไว้ดนเติบว่าสันว่าก็สิมาจ้า เว้า
ว่านกเจ้าสิบินเจยเจิดนี้หากเฮานี่อยู่คนละกำฝ่ายขี่ขางอปาบ้าใบ บ่ควรคู่รถชนะน้องใจประสงค์ห่างกลางบ้านก็ว่าดงคนใจฟองปลิวหายไปตามปองความหักที่เคยได้จากน้องบินไปคือนกเจ้า
น้ำในใบบอนยังแน่นอนกว่าใจเจ้าพี่ที่เฮานั้นคิดไปไกล อวดเป็นพญาตาส่องมองไกลว่าสิได้เป็นคู่มันหมาย
แต่นกเจ้าบินเจยเจิดนี้หากเฮานี่อยู่คนละกำฝ่ายที่ข้างอป่าบ้าใบ บ่ควรคู่รถชนะน้องใจประสงค์ห่างกลางบ้านก็ว่าดงคนใจฟองปลิวหายไปตามปองความหักที่เคยได้จากน้องบินไปคือนกเจ้า
ขอบคุณอาจารย์บิ๊กวันน้ำกันแล้วกันครับผม
ขอบคุณทีมงานพันไทยเรคคอร์ดด้วยนะครับผม
ขอบคุณ
พี่น้องทั้งบ้านซอยกันนะผมเก่งสยามกับอาร์มกันด้วยกันในช่วงนี้นะครับผมอ้อ
นกเจ้าบินใจเจิดนี้หักเขานี่อยู่คนละกำฝ่ายขี่ขางอป่าบ้าใบ บอกควรคู่รถจะนาน้องใจประสงค์ห่างกลางบ้านก็ว่าดงคนใจฟองปลิวหายไปตามปองความหักที่เคยได้จากน้องบินไปคือนกเจ้า
นกเจ้าบินเจยเจิดนี้หากเฮานี่อยู่คนละกำไฟ ที่ข้างเงาะป่าบ้าใบ บ่ควรคู่รถจะหน้าน้องใจประสงค์ห่างกลางบ้านก็ว่าดงคนใจฟองปลิวหายไปตามปองความหักที่เคยได้จากน้อง บินไปคือ นกเจ้า
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันนะฮะ
ขอบคุณอะไรครับผมโอ้โหวันนี้ มาแบบไม่ได้ตั้งตัวเลย
มาแบบไม่ได้ตั้งตัว
ได้ตั้งตัวบอมกันด้วยเมื่อนี้ครับผม
ครับผม
สวัสดีพี่ๆทางไลฟ์สดด้วยนะครับวันนี้เก่งสยามและอ้ำกนวล นะครับผมบานไกลเรื่องเคียงอาจารย์บิ๊กวันกันทรักและก็ทีมงานพันไทยเรคคอร์ดนะครับผมหลายๆทีมเลย ฮะเพื่อนให้อีเพียงหนึ่งจังลงคนวะเออบาทเนี่ย หืม
เอาเพลงอย่าง
ยังกระไดตัวเหรอ รักควรมีสองเหรอเป็นเลยเลย วันนี้ครับผมพี่น้องทางไลฟ์สดมาให้กำลังใจกันหลายๆเลยนะครับเนาะ
เขามาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กันนะครับผมสำหรับ
ทาง แมน ช่วงนี้มันออกคอนเสิร์ตบ่ได้เข้ากับเบิงทางไลฟ์สดนะครับผมก็จะมี
ครับผม ครับ
อี พี สอง อี พี สามยังเรื่อยๆต่อไปนะครับผมเขาก็จะเป็น อ่าหลายๆสไตล์ไปหลายๆสไตล์ไปนะครับผม
อาจจะมีทีมงานของพวกเรามาช่วยนะฮะ
มา
อี พีหน้านะครับก็เป็นไปได้นะครับผม
นะครับผมครับ
ว่าจะเป็นทีมงานเฮียต่ำหำตรงคนกรุงเทพนะครับ
คนกรุงเทพเย้ก็คนสุรินทร์นะไม่ใช่คนกรุงเทพเลย นะครับวันนี้ก็ ไม่รู้จะยังไงตื่นเต้นตื่นเต้นจริงๆนะเหมือนขึ้นคอนเสิร์ตเลยเพราะว่า อาจารย์บิ๊กวัน บอกอยู่ๆแบบมาน้องขึ้นขึ้นเลยขึ้นเลยเพื่อนว่าไม่ต้องเตรียมหรอก
วันนี้กะมาให้กำลังใจเฉยๆนะครับมาให้กำลังใจกันนะครับผม
มาให้กำลังใจแต่ว่า แมนนะครับผมพี่น้องทางไลฟ์สดอ่ะ ขออนุญาตเล่นบทเพลงของน้องเนมสุรพงศ์ก็แล้วกันนะครับผมในช่วงนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมมือนี้เก่งสยามและอามกนวลนะครับผมมานั่งให้กำลังใจทางหน้ากล้อง แล้วก็ทางพี่แอมพันไทยเชิญขึ้นโอเคนะครับผมสนุกสนุกกันแล้วกันนะครับผมด้านซ้ายด้านขวานะครับ ยาวๆกันแล้วกันครับในช่วงนี้ครับเร็วๆสักเพลงหนึ่งผลงานเพลงก็แล้วกันครับ
คนโสดช่วงนี้ขอหัวใจรัวๆวัยรุ่นเอ้ย
พี่น้องอยู่ทางบ้านผู้ใดเงาๆนะครับผมผู้ใดกินฮอดแฟนเก่าช่วงนี้นะครับ
โอ้
กดหัวใจรัวๆมาช่วงนี้กันด้วย one two
โห one two three four
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย วันนี้คอนเสิร์ตพันไทยเรคคอร์ดนะครับผมครบสิบปีผีบ้าสามทาง อาจารย์บิ๊กวันกันทรักกันในช่วงนี้นะครับผมเตรียมตัว โดนแล้วเดที่เฮาเลิกลาปอที่เที่ยงฟ้าก็เปลี่ยนไปหลายใบเสียงหน้าห่างก็ชนว่าปลวกจอไม่ หลังข้าเงือปลิวไปดามโลก
ฤดูการเปลี่ยนแปรผันไปแต่เบิดหัวใจยังยึดติดกับบางคนภาพคืนวันเก่าๆหลอกหลอนจนอายสับสนคิดแต่น้ำคนที่วันนี้เขาลืมกัน
ฝากไปให้ก็ถึงเสือหัวเขากับเขายืนก็หัวเราขาวสั่งอย่างสายฝนพรำใจหำหอด คิดฮอดความห
เตรียมตัวเตรียมตัว
ักเขา
one two three let's go มา กินเหล้าเมาเมาแห่งคิดทอดความเก่าสู้ในใจเจ้าของคือบ่เศร้าหักเขาเศร้าหักคนใจร้ายที่เขาทำร้ายเราปล่อยให้เฮาเหงาปางตายอยู่เกือบปี
เรายืนตากฝนที่ล้างคนที่จากลาให้ลมแห้งแห้งมันพัดเจ้าไปจากลาเมาบ่สั้นสวงฝนยังบ่ทันสาลงสนห้องขึ้นฟ้า โอ้ย ว่าหากเจ้าแห้ง โอ้โอ้ โอ้ โซโล่นะโว้
ไม่มีคู่สายหัวไม่มีผัวสายเอวครับผมช่วงนี้
พี่น้องทางบ้านให้กำลังใจกันครับผมในช่วงนี้ครับผม
ด้านซ้ายด้านขวา
ละ ความใจไอ้ก็ถึงเสือคู่ของเขาเผา ยืนกดหัวเราขาวทางกลางสายฝนพรำใจหำหอด คิดฮอดความหักเขา
One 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 two three hey กินเหล้าเมาเมาแห่งคิดหอดความเก่าสูญในใจเจ้าของคือบ่เศร้าหักเขาเศร้าหักคนใจร้ายที่เขาทำร้ายเราปล่อยให้เฮาเหงาปางตายอยู่เกือบปี
สุนในใจเจ้าของ แล้วยืนตากฝนพลางคนที่จากลา แห้งแห้งมันพัดเจ้าไปจากตาเป่าบ่ทันสวงฝนยังบ่ทันสาลงฝนห้องขึ้นฟ้า โอ้
อีกรอบอีกรอบมากินเหล้าเมาเมาแห่งที่ทอดความเก่าสูญในใจเจ้าของคือบ่เศร้าหักเขาเศร้าหักคนใจร้ายที่ก็ทำร้ายเราปล่อยให้เฮาเหงาบางตายอยู่เกือบปี
ย แล้วยืนตากฝนพลางคนที่จากลาให้ลมแห้งแห้งมันพันเจ้าไปจากตาเป่าบ่ทันสวงฝนยังบ่ทันสาลงสู่ห้องขึ้นฟ้า โอ้ย ว่าหาเจ้า แห่ โอ้ โอ้ โย่
ขอบคุณหลายๆครับ
โอ้ ดีใจมากเลยวันนี้จริงๆมีศิลปินที่เกียรติสยามติดตามได้หลายคนเลยในทีมงานพันไทยเรคคอร์ดไม่ว่าจะเป็นพี่หนุ่มมีซอวันนี้พี่หนุ่มมีซอก็มา
ครับผม ครับผม
เจ้าผู้งามไว้ปานโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองไปฟังต้นฉบับดีกว่า
ครับผม หลายๆศิลปินครับวันนี้ก็ใครที่เข้ามาแล้วซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาแล้วก็
อ่า แมน ใช่ครับ
ไม่ผิดหวังแน่นอนฮะวันนี้ครับคลั่งแน่นอนครับกับทีมงานพันไทยเรคคอร์ดนะฮะ
ไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับผมวันนี้ ใช่แล้วก็มีโอ้ศิลปินอีกเยอะเลยกว่าจะขึ้นมานะครับผมฐานับก็คือสิบหอดเดือก
เยอะแยะมากมาย วันนี้เราได้ทีมถ่ายคุณภาพมาวันนี้
ถึง Channel
ทีมถึง Channel นะฮะ
โอ้โห วันนั้นมื้อนั้นเขาไปจวดกันอยู่ที่ <laughs> ชุมพบุรีนะครับผมวันนั้นสนุกมากนะครับผม
ครับผม คุณคิดยังไงกับคนที่ด่าคนอีสานฮะ
อะไรอีสานมันผิดยังไงวะ อีสานแล้วกูไปนั่งหัวพ่อมึงเหรอกูถามหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็แคปลง TikTok แล้วกูบอก <laughs> โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พวกเนี้ยเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สิบอกพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาว่า
ว่า
เราแข็งแกร่งพอนะฮะผม
อ่า
อย่าไปถือซ่ากับเด็กหน่อยกับโลกาล่าครับผม
ครับมือถือซ่าตำรวจสิจับ อ่ะ พลเอกประยุทธ์อุ้ยโมเมไม่ใช่ไม่ใช่เอาเอาคนละอย่างเนาะคนละอย่างนะครับผมวันนี้ศิลปินผู้ใดล่ะมือนี้ดีใจแห้งอภิวันกันทะลักสิบปีผีบ้าถามทางเพลงนี้เก่งสยามตั้งแต่เก่งสยามมาในห้องเพลงเลยเต้นนาฮั่นแบบไอ้บิ๊กวันขึ้นย่ำไหนตีกันย่ำนั่นโอเคนะครับผมในช่วงนี้ส่งต่อให้ศิลปินคนต่อไปกันแล้วกันนะครับผมขอบคุณอาจารย์ดนตรีน้ำกันแล้วกันครับผมขอบคุณครับ
ครับผม